ครับ กราบเรียนท่านดร.อำพร พิณสาท่านเลขาธิการกพฐ.ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ทุกเขตครับ ท่าน ผู้ร่วม นะครับสัมมนาทุกท่านนะครับ กระผมนายประพันธ์ศักดิ์ภูศรีฐานครับวันนี้ นำเสนอเรื่องของโรงเรียนคุณภาพนะครับ ก่อนอื่น พี่น้องชาวกาฬสินธุ์ของพวกเราโดยเฉพาะมัธยมศึกษานะครับต้องขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านเลขาธิการกพฐ.ซึ่งได้มอบโอกาส อันดียิ่งให้กับพวกเรา โดยเฉพาะโรงเรียนคุณภาพนำร่องนั้นครับ ตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาท่านปริยาจุฑาสงฆ์นะครับได้มอบนโยบายเรื่อง Trust ให้พวกเรานั้นได้นำไปสู่การปฏิบัติครับ จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับพวกเรานั้นนะครับบอกว่าในกิจกรรมต่างๆนักเรียน มีความแตกต่างกันเป็นพหุปัญญา ครับมองดาวคนละดวง ครับเราจะทำอย่างไร ให้นักเรียนของเราทุกคนนั้น ที่มีความใฝ่ฝันแต่ละด้านให้พัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพ เรามีสองส่วนครับที่จะนำเสนอ ส่วนแรกก็คือข้างในของพวกเรา ข้างในของพวกเรานั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือหลักสูตร มองเหมือนกันกับท่านดร.อำพร พิณสาหลักสูตรนั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่จะกำหนดว่านักเรียนนั้นจะสามารถพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพหรือไม่ เรามาปรับปรุงหลักสูตรครับสิ่งแรกเลยปรับปรุงหลักสูตรว่านักเรียนนะครับมีพหุปัญญาเราก็ปรับนะครับว่านักเรียนจะทำอย่างไรให้พัฒนาได้เต็มศักยภาพ โรงเรียนปัจจุบันนี้มีหลักสูตรในหลายๆด้านทั้งพัฒนาด้านดนตรีกีฬาทั้งวิชาการด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะครับเรามาปรับปรุงแล้วเรานำ โครงการเรื่องของโรงเรียนมาตรฐานสากลครับเข้ามาจับอีกอันนึงนะครับโดยเฉพาะวิชา IS คือค้นคว้าอิสระ ตรงนี้ครับทำให้นักเรียนนั้นได้ไปค้นคว้าในสิ่งที่ตนเองชอบทำเป็นโครงงาน เป็น Project Based Learning ทำให้นักเรียนนั้นได้การพัฒนาตนเอง โดยสิ่งที่ตนเองชอบ ปัจจุบันนี้เราเรียนทุกกลุ่มสาระครับทั้ง8กลุ่มสาระ ผลปรากฏที่เกิดจากเราทำถึงนี้นะครับมา 3-4 ปีพัฒนามา 3-4 ปีสิ่งแรกเลย ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนครับที่เกิดขึ้น ไม่เฉพาะผลสัมฤทธิ์อย่างเดียวมีผลสำเร็จที่เกิดขึ้นด้วยโดยเป็นความชอบของเขาเช่น นักกีฬาติดทีมชาติ นะครับนักกีฬาติดทีมชาติ เรื่องของ ผลสัมฤทธิ์เรื่องของนวัตกรรมต่างๆของนักเรียนนะครับที่เกิดขึ้นอย่างนักเรียนที่ไปแข่งขันสวทช.เป็นโครงงานระดับชาติ3 ปีต่อเนื่องอย่างนี้ครับแล้วก็ทำให้นักเรียนนั้นมีโอกาสได้สัมผัสกับสิ่งที่ตนเองชอบและเราอันที่สองคือสร้างเครือข่ายครับ เราไม่สามารถยืนอยู่คนเดียวได้เราต้องสร้างเครือข่ายในการพัฒนาเครือข่ายเราแบ่งออกเป็น3อย่าง1เครือข่ายระหว่างการใช้ทรัพยากรร่วมกันคือโรงเรียนประถม เรามองว่านักเรียนทุกคนคือนักเรียนของประเทศไทยนักเรียนทุกคนคือนักเรียนของเราดังนั้นจะทำอย่างไรจะพัฒนาร่วมกันอย่างไรไม่แยกประถมไม่แยกมัธยม ครูทุกคนผมบอกครูทุกคนว่าเราเป็นครูของประเทศไทย ไม่ใช่คุณครูเฉพาะโรงเรียนกุชินารายณ์ดังนั้นเรามีทรัพยากรอะไรต้องใช้ร่วมกัน ผมเอาคุณครูครับจัดโครงการร่วมกันกับเรียนประถมศึกษา โดยเฉพาะ ทางด้านภาษานี่บางโรงเรียนผมเห็นแล้วไม่มีเลย แล้วผมบอกคุณครูว่าถ้าเราไปสอนตั้งแต่ตอนนี้ ปัญหาตามมาเนี่ยเราจะไม่ได้บอกว่าประถมทำไมส่งนักเรียนไม่รู้เรื่องมาหาเรา เราจะผลักภาระกันอย่างนี้ผมบอกว่านี่คือภาระของพวกเรา นี่คือเป้าหมายของพวกเราสุดท้ายคือเด็กทุกคนจะต้องได้รับการพัฒนา ดังนั้นนักเรียนที่อยู่ในเครือข่ายตรงนั้นนะครับ ที่อยู่ใกล้เอาครูออกไปครับ จัดตารางเรียนตารางสอนร่วมกันครับ แล้วไม่พอบางอันบางอย่างเขาต้องมาใช้ทรัพยากรอย่างเช่นห้องปฏิบัติการ ห้องปฏิบัติการนี่โรงเรียนประถมไม่มีหรอกครับ ดนตรีชิ้นหนึ่งก็ไม่มี จะซื้อแต่ละทีต้องทำผ้าป่านะครับ เพราะว่าเงินอุดหนุนมาให้นี่ ซื้อแต่กระดาษก็ไม่พอแล้ว ดังนั้นก็มาใช้ร่วมกันครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นผมบอกว่าให้ใช้เลย ถ้านักเรียนใช้พังผมซ่อมได้นะครับ แต่ถ้าเก็บไว้พังนี่ คุณไม่ได้เรื่องคุณครูนี่ครับ ดังนั้นต้องใช้ร่วมกัน ประถมก็มาใช้ร่วมกันกับผมครับ ห้องแลบคุณครูเราก็ร่วมกัน ทั้งกีฬาทั้งดนตรีต่างๆ เหล่านี้นะครับ เรามองเห็นภาพการทำงานร่วมกันอย่างนี้ ปัจจุบันนี้ครับผู้ปกครองให้ความเชื่อมั่นเชื่อถือพวกเราส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน แล้วยังไม่พอครับ เราทำความร่วมมือกับมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ของเรานี่ เราอยู่ใกล้เขาเราทำไมไม่ใช้ทรัพยากรร่วมกับเขา ครับ สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับ ไปสู่อาชีพของเขาคือเรื่องของเกษตร ปัจจุบันนี้นักเรียนนะครับ สามารถที่จะมีผลิตภัณฑ์ มีรายได้ระหว่างเรียน เกิดจากการสนับสนุนของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ เกิดจากการสนับสนุนเรื่องราวเหล่านี้ และก็ทำ หลักสูตรเรื่องของ iClassroom กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระนคร อันนี้ก็เกิดจาก ได้รับโอกาสอันดียิ่งจากโรงเรียนคุณภาพนำร่องครับ อุปกรณ์ต่างๆ อะไรต่างๆเข้ามานี่ครับวัตถุภัณฑ์ต่างๆเข้ามานี่ผมว่าใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่าที่สุดนะครับ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้บังคับบัญชานะครับ วันนี้ทั้งสำนักงานเขตทั้งสพฐทั้งท่านรัฐมนตรีได้ลงไปเยี่ยมชมพวกเราครับ ได้ไปเห็นว่าการทำงานของพวกเราเป็นอย่างไร แล้วสุดท้ายจริง ๆ ก็เกิดจากพลังภายในด้วย ท่านคณะกรรมการสถานศึกษา รวมทั้งคณะคุณครู เราร่วมแรงร่วมใจครับ มีเป้าหมายเดียวกันคือคุณภาพของผู้เรียนครับ